แม่ให้คุณแม่เข้า
เป็น
หมูย่างตร
มาก่อน
ั
เมือง
ง
คุณแม่มาประจำที่ตัวเองมา
ตรังหมูย่างเศรษฐีฮะเอาง่ายๆ
นี่ เชิญจ้ะ
ใครที่อยากจะกินหมูย่างเมืองตรังที่เขาร่ำลือกันว่าอร่อยที่สุด
เชิญจ้า
ให้มาที่งานแฉแฟร์ฮะ
ครับ
อืม
ไม่ต้องไปถึงตรังเพราะ
ถูก
ใช่
ยกจากจังหวัดตรังมาไว้ที่งานแฉแฟร์แล้ว ถูกต้องไหมฮะ
หมูนี่ก็มาจากตรังเหรอ
เป็นสูตรจากเมืองตรังครับ
มาย่างที่กรุงเทพใช่ไหม
ถูกต้อง
มาย่างที่กรุงเทพแล้วครับตอนนี้
ออกมาย่างที่กรุงเทพ
โอ้ ปกติที่หมูย่างมันจะตัวเล็กกว่านี้ไหมหรือหรือต้องไซส์นี้เลย
มันมีหลายหลายหลายสูตรครับที่ทำกัน
โอ้
สูตรตรังจริง ๆ เขาบอกว่าต้องไม่มีน้ำจิ้มถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วต้องย่างการหม่งการหมักคือยังไงคะพี่
หมักอย่างนี้เนี่ยเราต้องหมักอย่างเดียวเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงครับ
หมัก
เฉพาะหมัก
แปด
เอาเครื่อง
นะครับ
ชั่วโมง
หมูหมักไว้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้
หมายถึงหมักหมูอย่างเดียวเนี่ยแปดชั่วโมง
หมักหมูอย่างเดียวก็แปดชั่วโมงแล้วครับ
โอ้
โอ้
แล้วค่อยๆย่าง อีกหกชั่วโมงครับ
ฮะ
ใช้เวลาหกชั่วโมงใน
พูด พูด
สิบสี่
กว่า
การย่าง
ง่ายๆว่า
ชั่วโมงแล้วนะ
จะได้กินนะคือหกชั่วโมง
หนึ่งตัวครึ่งวันกว่าแล้วครับ
หนึ่งตัวนี่ครึ่งวันกว่า
ใช่ครับ
เนี่ย
กว่าจะได้กินหนึ่งตัวนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ครึ่งวันกว่า
แล้วความเอกลักษณ์ของหมูย่างเมืองตรังมันอยู่ตรงไหน
หนังกรอบครับ
หนังกรอบ
นี่
หนังกรอบจากการย่างอ่
นี่จากการย่างล้วน
อืม
าใช่ครับผม
ๆเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นมันหมูเลยมันก็จะไหลมันออกหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
โอ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเหลือแต่ความกรอบที่ไม่ได้จากทอดนะจ๊ะ
้
อ่
เอ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมาจากการย่าง
า
อย่าง
ย่าง
ใช่ครับ
ล้วนๆ
ย่างล้วนๆเลย
โอ
แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเราเนี่ยที่โดดเด่นเลยก็คือ
้
ค่ะ
ว่าข้างในเนี่ยของเนื้อหมูเนี่ยมันเป็นเนื้อหมูแดงที่ฉ่ำ
เออ
ใช่มัน
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นเลย
ต้องฉ่ำ
ๆอา
เห็นไหมคะ
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
<chuckles> ครับ
ๆใช
อ๋อเห
่
ก็ใช่ครับก็คือว่าหนังกรอบแต่เนื้อหมูแดงฉ่ำครับ
รอ เพราะเกิดจากเครื่องเทศที่เราหมักเขาอยู่ข้างใน
หมักแปดชั่วโมง
แล้วเขาก็ย่างจาก
แล้วก็ย่างไป
หกชั่วโมง
ข้างใน
เรื่อย
ครับแล้วก็ย่างหกชั่วโมง <chuckles>
ๆวันวันหนึ่งทำได้กี่ตัวเนี่ย
วันหนึ่งก็คือหนึ่งเตาเนี่ยเราจะย่างพร้อมกันด้วยคุณภาพเนี่ยจะได้
ค่ะ
จะได้หนึ่งเตาได้สองตัว
ได้แค่สอง
หนึ่ง
แค่
ตัว
เตาได้สองตัว
นั้นเองได้แค่นั้นเลยจริงๆ
หนึ่งเตาได้สองตัวใช่ครับ
สองตัวได้กี่จาน
สองตัวก็ต่อหนึ่งตัวเนี่ยได้ประมาณสักสองร้อยจาน
สองร้อยจ
อ๋อก็ได้เยอะอ
อ๋
าน
ยู่
อได้เยอะอยู่
อ่าครับ
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเหมาไปงานวันเกิดงานเลี้ยงงานแฟร์ยิดหนึ่งตัวก็น่าจะพอดี
น่าจะได้ครับ
โอ้
จานละกี่บาทฮะ
ถ้าเกิดเกิดเราเราขายเป็นขีดครับ
ค่ะขีดเท่าไหร่คะ
อืม
อ่าขีดละแปดสิบบาทครับพี่มดดำ
แปดสิบบาท
โอ้ก็โอเคนะ
เพราะ
อ่
โลละแปด
ฉะนั้นขีดละ
ไม่แพ
า
แปด
ร้อย
งไม่แพง
สิบบาท
อืม
ซื้อข้าวเหนียวมาจ้วกหน่อยโอ้โห
อือหือ
ดูน้ำจิ้มนะพี่
ร้อนๆนะ
น้ำจิ้มของเขามีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
เนาะ นี่น้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มนี้
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานครับ
อ่
ครับผม
อ่าจะเผ็ดน้อยๆไม่เยอะ
า
เออ
ครับ
ครับหรือว่าจะกินแบบเป็น
อืม
ซีอิ๊วดำก็พอแล้วตัวเนื้อแดงมันก็เราก็ขายคู่กันด้วยใช่ไหม
ซีอิ๊วดำก็ได้ใช่ครับ คู่กันด้วยครับผมเพราะมันเป็นเอกลักษณ์
เวลาสั่งก็คือคุณแยกได้ว่าจะเฉพาะตัวหนังกรอบอย่างเดียวหรือเอาหมูแดงอย่างเดียว
จริงๆเอกลักษณ์ก็คือว่าต้องพร้อม
เขาสับพร้อมกันไหม
ต้องพร้อมกัน
กันครับ
อ๋อต้องกินคู่
สับพร้อมกัน
มัน
กินคู่
กันเหรอ
ก็เหมือนเอาจริงป่ะมันเป็นที่มาของอะไรรู้ไหมหมูแดงหมูกรอบ
กันครับ ได้
อ๋
นะเห็นไหมมัน
อ๋อ
อ
ก็จะมีทั้งเหมือนหมูแดงด้วยก็เป็นหมูกรอบด้วย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้บุโกะเชิญฮะนี่จริงๆ
ครับ
พรุ่งนี้
ลองพรุ่งนี้ใครไปถึงปุ๊บรีบจองก่อนนะครับความกรอบมันเนี่ยจะอร่อยมากๆเลย
ครับผม
ใช่ครับ
นะฮะฝากร้านสักนิดนึงฮะ
เชิญค่ะ
ได้ครับผมเอ่อร้านเมืองตรังหมูย่างเศรษฐีนะครับผมอยู่ที่บูธ
พี่พี่จ๋าตรงนี้
อ่าอยู่ที่บูธ อี สิบสอง นะครับ
อี สิบสอง
ยังไงพรุ่งนี้เชิญชวนไปที่ร้านกันเยอะๆเลยนะครับผม
อ่า
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะเอาหมูกรอบๆไปให้ทานกัน
อ่
โอเค
ครับ
าไปลอง
เราไป
ขอบคุณ
ชิมกัน
ผม
ค่ะ
กันต่อที่เมื่อปีที่แล้วมาติดอกติดใจมาก
มาต่อเลยจ้ะ